โดยคุณวณิชลิ่มโอภาสมณีผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน เปิดเผยเลยค่ะถึงขั้นตอนของเทคนิคการใช้แมลงวันผลไม้ที่เป็นหมัน นั่นก็คือการเลี้ยงแมลงวันผลไม้ในห้องทดลองเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็การทำหมันแมลงวันผลไม้ที่เลี้ยงเนี่ยทำด้วยการฉายรังสี การปล่อยแมลงวันผลไม้ที่เป็นหมันออกไปผสมพันธุ์กับแมลงผลไม้ที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ย ผลของการผสมพันธุ์จะทำให้แมลงที่ออกมาที่เป็นลูกเป็นหลานออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นหมันเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำให้ตัวเมียวางไข่สามารถไม่สามารถฟักไข่ออกมาเป็นตัวได้ก็คือเป็นการกำจัดและก็จำกัดแมลงที่มีอยู่ในธรรมชาติลดโอกาสแมลงที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยให้มันไม่ต้องมาผสมพันธุ์กันเองนะคะจะได้ลดปริมาณของมันลงไป คือพอเราปล่อยแมลงที่เป็นหมันจำนวนมากติดต่อกันเนี่ยค่ะเราจะสามารถลดประชากรแมลงในธรรมชาติได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้ความเสียหายกับผลผลิตลดลงการควบคุมแมลงวันผลไม้โดยเทคนิคแมลงวันเป็นหมันเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเลยทีเดียวค่ะ โดยสำหรับโครงการปล่อยแมลงวันเป็นหมันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเนื่องจากว่าได้รับความร่วมมือจากชาวสวนผลไม้ที่ตำบลตรอกที่ตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ควบคุมแมลงวันผลไม้ในระดับต่ำและได้นำต้นแบบความสำเร็จจากตรอกนองโมเดลมาบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆค่ะจนตอนนี้สามารถผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพนะคะปลอดภัยตามมาตรการและส่งออกต่อสุขอนามัยที่ดีของประชาชนอีกด้วยค่ะ
เขตที่เราเคยลดความเสียหายจากลองกองที่เกิดขึ้นประมาณความเสียหายมันประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ทำการการปล่อยตัวแมลงที่เป็นหมันมา ก็เหลือความเสียหายอยู่ประมาณสักไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกผลไม้ทุกประเทศนะครับ มีกฎหมายกีดกันไม่ให้ผลไม้ที่มีแหล่งของแมลงวันผลไม้ระบาดเข้าประเทศ นอกจากว่ามีมาตรการหรือวิธีการควบคุมแมลงที่มีประสิทธิภาพเขาถึงอนุญาต
ส่วนทางด้านคุณเฉลยสำเภาพันธ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรอกนองนะคะก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาของต้นทุนแล้วก็มีการระบาดของแมลงวันทองค่อนข้างสูงค่ะต้นทุนการผลิตก็เลยสูงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลง ก็พยายามหาแนวทางกันมาตลอดนะคะว่าจะผลิตอย่างไรจะได้ลดการใช้สารเคมีให้มันน้อยลง จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะเกษตรกรเริ่มเอาไข่ที่ฉายรังสีแล้วจากทางสทน.นำไปใช้จำนวน สามถึงห้า ล้านฟอง ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มประมาณ ห้าสิบ กว่ารายนะคะ โดยนำไข่เนี่ยไปปล่อยในพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าไร่ปล่อยไป สิบ กว่าจุดค่ะ โดยแมลงวันทองที่เป็นหมันเนี่ยที่ปล่อยไปก็จะสังเกตได้เลยว่า บริเวณหลังของเจ้าแมลงเนี่ยมันจะมีสีขาวนะคะ โดยภายหลังจากการปล่อยออกไปแล้วก็สามารถลดการใช้สารเคมีไปได้มากถึงล้านบาทต่อฤดูการผลิตเลยค่ะ โดยแต่ก่อนเนี่ยผลไม้เปลือกบางแทบกินไม่ได้เลยนะคะ อย่างพวกกล้วยเนี่ยถ้าตัดออกมาทั้งเครือเอามาบ่มแทบจะกินไม่ได้เลยมีแต่หนอน เพราะว่ามันมีศัตรูพืชอย่างพวกแมลงวันทองแบบนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ อีกทั้งรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นด้วย จากเดิมที่ใช้สารเคมีจำนวนมากก็ลดลงไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเดี๋ยวนี้ผลผลิตก็ได้เต็มจำนวน รายได้ก็เพิ่มมากขึ้น และมีสุขภาพที่ดีด้วย ซึ่งก็คิดว่าการใช้วิธีนี้ค่ะ ดีกว่าการใช้สารเคมีอย่างแน่นอนค่ะ
ผลผลิตที่ที่ อยู่ในพื้นที่ของตำบลตกนองซึ่งมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของแมลงวันผลไม้เนี่ย นะครับก็ได้รับการ เยียวยาแก้ไขจน จาก ผลผลิตที่มันเสียหายตกต่ำจนถึงขนาดที่ว่า เราเกือบจะเก็บขายไม่ได้นะครับแต่แต่ณปัจจุบันนี้หลังจากที่เราร่วมโครงการกันแล้วเนี่ย นะครับทำให้ผลผลิตเหล่านั้นเนี่ยลดปริมาณการสูญเสียขึ้นนะครับทำให้ตลาดผู้บริโภคเนี่ย ได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและก็ปลอดจากสารพิษด้วยนะ